วันเกิด นนนี่นลนีลูกสาวแอนสิเรียมปาร์ตี้วันเกิดสุดอบอุ่น พร้อมหน้าคุณแม่และคุณยายภาพที่น่ารักมากๆ เป็นปาร์ตี้วันเกิดของนนนี่นลนีลูกสาวสุดที่รักของแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ที่ปีนี้เติบโตในวัย ยี่สิบเก้า ปีเต็มบรรยากาศอบอุ่นมากๆ เพราะมีทั้งแม่แอนและคุณยายทั้งสองท่านมาร่วมรับประทานอาหารกันอย่างสุขสันต์และอวยพรวันเกิดหลานสาวเป็นประจำเหมือนเช่นทุกๆปี แต่คาดว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆ เนื่องจากนนนี่ใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่เป็นหลักแล้ว เพราะเจ้าตัวได้ตัดสินใจเข้าทำงานประจำที่การท่าอากาศยานเชียงใหม่มีภาพของนนนี่แต่งตัวเป็นยูนิฟอร์มอย่างเต็มรูปแบบเรียกว่านานๆ จะได้เจอกับลูกสาวแม่แอน จึงต้องจัดเต็มให้ไปเลย และแม่แอนได้ลงภาพของครอบครัวสุขสันต์พร้อมกับเขียนอวยพรวันเกิดนนนี่ไว้อย่างน่ารักว่า สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะนนนี่ลูกสาวสุดที่รักของแม่เติบโตขึ้นอีกปีแล้วนะ วันเกิดปีนี้แม่ขอให้ลูกของแม่มีแต่ความสุขความสมหวังไม่เจ็บ ไม่ไข้คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านของชีวิตขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองหนูคือความภาคภูมิใจของแม่คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาไม่ว่าลูกจะทำอะไรแม่จะคอยเป็นกำลังใจให้ลูกในทุกๆเรื่องแม่อยากเห็นลูกของแม่มีรอยยิ้มที่สดใสขอให้ลูกมีความสุขมากๆนะคะหาเวลาไปเที่ยวกันนะ เป็นคำอวยพรของแม่ที่มีต่อลูกสาวสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นเปี่ยมล้นจริงๆ ทั้งนี้ต้องบอกว่านนนี่สวยและเก่งเหมือนคุณแม่มากๆ เธอเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขา International Business จาก University of Westminster ประเทศอังกฤษ และปริญญาโทสาขา เอ็ม เอส ซี Occupational and Business Psychology จาก Kingston University ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันทำงานประจำที่การท่าอากาศยานเชียงใหม่